สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคนผู้ติดตามฮานอย นี่ได้เวลาฮานอยต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อวันที่10มาถึงแล้ว ต่องวดจากวันที่เก้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อวานนี่ วันที่เก้าก็ได้สี่รูดอยู่พี่น้องฮานอยก็ได้ มีหกก็ได้สี่อยู่ดอก แต่ว่าหังมาเลี่ยงกันมาได้พี่น้อง มีเฉพาะกิจได้สองกาศาสตร์ได้หนึ่ง แล้วก็มาปิดอยู่พี่ VIP ก็ได้หนึ่งก็เลยเป็นสี่หลุด เขาสี่หลุด มาเลี่ยงกันมาก็ถือว่า เดินดีอยู่เนาะพี่น้องสี่หลุดนี่ถือว่าเดินดี แต่ว่าพี่น้องให้ลงถือบ่มอง รูดมองถือรูดน้อยถือบ่สลันเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเอาเบิ่งเอาเด้อ มักน้อยได้ก็จัดคัดน้อยได้ก็ผ่านไปมีอยู่หกน้อย หกรายการแล้วลงให้หกรายการ แต่ก่อนก็มีหาแหละพี่น้องบัดนี้ก็เลยมีหกเพราะว่า มีน้อยสามัคคีมาเพิ่มหน้าอยู่ในกลุ่มก็เลยเอาลงให้เลยก็เลยเป็น ตัวยืนหกเลยบัดนี้ให้เอาเต็มเต็มเลยเนาะพี่น้องแต่ธรรมดามีเจ็ดตัวนี้เอาลงบ่ได้ เอาลงบ่ได้ ล่น เลยบ่ได้เอาลง ล่นก็เลยบ่ลงแม่พี่น้อง ฮานอยเป็นล่น ธรรมดาก็มีเจ็ดตัวละ เอาพี่น้องบัดนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานก็ได้ซีอยู่ ได้ซีน้อยอยู่เดินดีพอไปได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะไปน้ำวัดน้ำ ไปน้ำบ้านน้ำเมียงคนใดอยู่บ่แม่นไปน้ำวัดน้ำว่าไปน้ำบ้านน้ำเมียง ไปบ้านน้ำบ้านน้ำเมียงคนใดอยู่พอได้ ค่าปลาทูค่าหมูค่าไก่เนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ก่อนสิไปเบิ่งวันที่10กับเบิ่งวันที่เก้าที่ผ่านมาก่อนเมื่อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่เก้ากรกฎาคม2568เฉพาะกิจก็จับคู่ ว่ามันจับคู่ คู่วิ่ง เด่นสามร่องสองเขาสาม เด่นสามร่องสอง เขาสองเลยพี่น้อง เขาสอง เขาสอง มันได้สี่ตัวว่ามันได้นั่นตัวพี่น้องเนี่ย ได้อันเดียวหนึ่ง <laughs> เขาสอง เป็นเก่าสองมันได้สองพี่น้องได้เดียว แต่แห่งเป็นตัวเจาะนี่เขาเจาะเนาะพี่น้องเจาะหลุด สองเก่าเป็นเก่าสอง เก่าสองเป็นสองเก่า อันนี้ก็เขาหลุดสอง เขาเจาะพี่น้องเบิ้งว่าเบิ้งบ่ครบพี่น้องเอ้ย เขาเก้าเขาสองเป็น สองเก้าพี่น้อง เป็นเขาตัวเจาะตัวกลับเลยพี่น้องเด้อ มากาศาสตร์ เห็นบ่ล่ะผิดตัวนี่แม่โอ้ยผิดตัวผิดตัวพี่น้อง โทษมันอยู่พี่มันอยู่พี่ <laughs> อยู่พี่จังแมน ขออภัยขออภัย เข้า3พี่น้องได้38ได้4ได้4คือเก่านั่นล่ะ ได้38แล้วก็มา กาศาสตร์ลุดพี่น้อง เบิ่งอันมือกวนนี่ <laughs> แล้ววันนี้มาปกติ ปกติก็ วิ่ง8เด่น ปกติก็วิ่ง เด่น8ล่องเก้าเก้าเก้าพี่น้องได้หาเก้า แล้วก็มาพิเศษ พิเศษก็ เด่น0ล่อง8ก็ได้0พี่น้องเขา0ได้09จับ80ได้09เนาะพี่น้องก็มา VIP เด่นเก้าล่องเจ็ด ได้เจ็ดได้07พี่น้องเอาบาดนี้มาเบิ่ง หลงหน้าหลงหลังพี่น้องเอ้ยตื่นใหม่ตาเสาโหด มาเบิ่งของบัญชี10 กรกฎาคม 2568เลยพี่น้อง เฉพาะกิจจับคู่ เฉพาะกิจจับคู่6 7 2 3 1 2วิ่ง วิ่ง1 2วิ่ง1 2วิ่ง1 2กลม1 2ล่อง2 3ล่อง6 7คู่วิ่งเด่น2ล่อง3กาศาสตร์ กาศาสตร์จับคู่ กษัตริย์จับคู่ 5 5 6 5 6 4 5 7 4 วิ่ง วิ่ง 7 4 วิ่ง 7 4 กลม 7 4 ล่อง 4 5 ล่อง 5 6 คู่วิ่งเด่น 4 ล่อง 7 ลาว บัดนี้ก็มาพิเศษ เขียนแต่ผิดตำแหน่งอยู่เลยพี่น้อง พิเศษ จับคู่พิเศษ พิเศษจับคู่ 19 90 89 วิ่ง 8 9 8 9 วิ่ง 8 9 วิ่ง 8 9 กลม 90 ล่อง 19 ล่อง คู่วิ่งเด่น 9 ล่อง 8 น้อยสามัคคี สามัคคี น้อยสามัคคีจับคู่ 4 4 5 3 4 4 9 3 วิ่ง 3 4 วิ่ง 3 4 กลม 3 4 ล่อง 4 5 ล่อง 9 3 คู่วิ่ง เด่น 3 ล่อง 4 ปกติบัดนี้ ปกติ จับคู่ ปกติจับคู่ 0 5 0 5 5 4 4 3 4 3 วิ่ง วิ่ง 43 43 วิ่ง กลม 43 รอง 54 รอง 05 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 3 VIP จับคู่ 86 86 56 60 วิ่ง 60 60 วิ่ง 60 กลม 56 รอง 86 รอง คู่วิ่งเด่น 6 รอง 0 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ฮานอยวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 จับคู่ จับคู่ 67 23 12 วิ่ง 12 กลม 12 รอง 67 รอง 23 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 1 กาชาด 56 45 7 74 วิ่ง 74 กลม 74 รอง 56 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 7 พิเศษ 19 90 89 วิ่ง 89 กลม 89 รอง 19 90 ผู้วิ่งเด่น9ร่อง8น้อยสามัคคี45 34 93วิ่ง34กลม34ร่อง45ร่อง93คู่วิ่งเด่น3ร่อง4ปกติ05 45 43วิ่ง43กลม43ร่อง05ร่อง54คู่วิ่งเด่น4ร่อง3 VIP 86 56 60วิ่ง60กลม60ร่อง86ร่อง56คู่วิ่งเด่น6ร่อง0เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้เฮ่งเฮ่งปังปังกันเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนพี่น้อง พอกันอีกวันที่11พี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี